เมื่อ Supergirl ไปหลงรักลูกหลานของวายร้ายเบรนิแอค5ผลลัพธ์คือเธอไม่มีวันได้กลับบ้าน ไปเจอกับ Superman และพวก justice league อีกเลย Supergirl อายุครบ 21 ปีทั้งที คนอื่นเขาคงไปปาร์ตี้ แต่ญาติ Superman กลับเลือกไปฝึกซ้อมสู้กับหุ่นจำลอง ภายใต้สายตาเข้มๆของกรีนแลนเทิร์นกรีนแอโร่และ Superman เอง ซึ่งทุกคนก็ยอมรับว่าเธอเก่งจัด แต่ก็ยังมีประเด็นว่าเธออาจยังอยู่ใต้เงาของพี่ซุปอยู่ ยังไม่ทันไร ทั้ง 3 ก็ถูกดูดไปโผล่ที่ศตวรรษที่ 31 เพราะ Legion of Super Hero เหลือรอดแค่ 2 คน คือเบรนิแอค5กับ Bouncing Boy ที่งัด Time Machine ไปเรียกฮีโร่มาช่วยสู้กับแก๊ง Fatal Five ที่จับ Legion ที่เหลือไปล้างสมองแล้ว Supergirl ตอนแรกไม่ไว้ใจเบรนิแอค5เพราะเขาสืบเชื้อสายมาจากเบรนิแอคตัวร้าย แต่พอได้คลุกคลีไปมา ก็ถึงขั้นหลุดปากว่าน่ารักดีแฮะ จนกรีนแอโร่สังเกตได้เลยว่ามีไฟรักลุกๆอยู่แถวนี้ เรื่องเริ่มเดือดเมื่อพวก Fatal Five โผล่มาเล่นงาน แถมยังล้างสมองกรีนแลนเทิร์นไปด้วย จน Supergirl ต้องสู้ยับสุดท้ายถึงขั้นจูบเบรนิแอค5แบบเผื่อฉันไม่รอดนะ แล้วบินไปลุยเดี่ยวกับลีเจียนที่ถูกควบคุม แม้จะฟัดกับพวกลีเจียนได้อย่างสมน้ำสมเนื้อ แต่กว่าเบรนิแอค5จะคลายเครื่องล้างสมองได้ Supergirl ก็เกือบไม่รอด ตอนแลนเทิร์นยังอยู่ใต้อิทธิพล เขาใช้แหวนพลังอัดเธอจนแทบสิ้นใจ ก่อนจะฟื้นสติกลับมาแล้วช็อกกับสิ่งที่ทำลงไป แต่แน่นอน Supergirl ของเราไม่ตายง่ายๆ เธอกลับมาช่วยปิดเกมใส่พวกวายร้ายจนราบคาบพอเคลียร์เสร็จเพื่อนๆกำลังจะกลับปัจจุบัน แต่ Supergirl ดันตัดสินใจอยู่ยาว เพราะที่นี่เจ๋งพอๆกับดาวอาโก้บ้านเกิด และที่สำคัญมีเบรนิแอค5อยู่ Superman ในปัจจุบันได้จะเปิดโฮโลแกรมคำอำลาจากน้องสาวคนเก่ง ที่ฝากบอกว่าตัวเองไม่อยากเป็นแค่ญาติซุปอีกต่อไป แถมยังเจอหนุ่มคนหนึ่งอีกต่างหากทำเอาพี่ซุปแทบลมจับกรีนแอโร่กับแลนเทิร์นเลยไม่กล้าบอกว่าหนุ่มคนนั้นคือทายาทของศัตรูหมายเลขหนึ่งของเขาเอง